สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ก็มาทานข้าวกับจิ๊ค่ะ จิ๊สั่งข้าวคลุกกะปิมา ทำไมดูในรูปน่ากินจัง พอมาทำไมดูข้าวเหมือนแฉะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ เป็นข้าวคลุกกะปิ เขาให้คลุกกันอย่างนี้เลยใช่ไหม เขาให้ข้าวคลุกกะปิก็ให้เราคลุกอย่างนี้เลยใช่ป่ะ ทำไมดูในรูปน่ากินจัง สั่งแกร็บนะคะเนี่ย เดี๋ยวตอนสักพักหนึ่งไปกินขนมจีนที่เหลือจากงานวัดเมื่อวานนะคะ งานบุญเมื่อวานแม่แกกำลังอุ่น แกมาเรียกไปกิน เขาต้องบีบมะนาวด้วยใช่ไหม โอ้น้ำมะนาวเขาไม่มี อ่ะเปรี้ยว ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ข้าวเหมือนแฉะอะค่ะ
มาได้ของคลุกกะปิเป็นอย่างนี้นะ
ฮะ
เป็นอย่างนี้แหละคลุกกะปิ
มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
อืม อร่อย
อืม อร่อย อืม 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 มะม่วงเปรี้ยว เปรี้ยวมาก อืม อากาศร้อนมาก แต่อย่างน้อยมีลม เป็นการตื่นเช้าสำหรับจิ๊มาก <laughs> ที่นอนเป็นคนนอนตื่น10 โมง 11 โมงเงี้ย เวลาไม่ได้ทำอะไรเงี้ยก็จะตื่นสาย พอมามีร้าน ก็ต้องตื่นแต่เช้า ที่ไม่ได้ตื่นเช้าหรอกคุณชายเขามาเปิดร้านทำความสะอาดร้าน ตั้งแต่6 โมง ไม่ใช่ตี 5ตี 4เขาออกมาแล้วค่ะเขาต้องมาเสียบ ตู้ ที่นอนต่อ เดี๋ยวออกมาร้านตอน8 โมง 9 โมง ชีวิตต้องสู้นะคะ เมื่อวานขายดีมาก อยู่กระดานให้พี่อัน อยู่กระดาน แล้วส่วน คุณชายเขากำลังรอกับข้าวเขาอยู่ เขาสั่งต้ม ข้าวเช้าตอน 10 โมงกว่ากับ 11 โมง ของที่รักได้อะไรคะ เขาได้ต้ม มาสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าอาหน่อย
สวัสดีครับ
ไม่เห็น
กล้องแคบ เข้ายาก ให้เยอะเกิน
ฟ้า
ให้แกใส่พริก
จะให้เยอะอะไรขนาดนี้
50 บาทมั้ง
เยอะไป
ไปเบรกแกนั่นน่ะ
หมดแล้ว เหลือแต่หมูกับแตงกวา
หมดเลย
เพราะจิ๊ไม่กินหมู จิ๊กินหมูแต่ไม่กินหมูใน อะไรนะ ในข้าวคลุกกะปิ ในข้าวคลุกกะปิ <laughs> โอเค ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะเดี๋ยวมาตอบคำถามให้นะคะที่ถาม เกี่ยวกับตัวจิ๊มาเยอะมากเลย แล้วขอให้จิ๊จะ พรุ่งนี้จิ๊จะเดินทางกลับสุรินทร์ค่ะจะ ไปธุระที่สุรินทร์แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบ้านที่สุรินทร์ให้ดูที่ทุกคนอยากดูเนาะ ว่า แล้วก็ ไปที่สุรินทร์เสร็จจิ๊ต้องตีรถกลับมาที่ร้านตีรถมาที่ร้านเสร็จจิ๊จะต้องเดินทางลงกรุงเทพค่ะเพราะว่าจิ๊มีธุระที่กรุงเทพจมูกจิ๊ปากจิ๊ ร้านอาจจะปิด2 วันนะคะ เพราะว่า ที่ต้องไปเรื่องจมูกกับปากเนาะ ก็รู้ว่าเพิ่งเปิดแต่มัน ก็ดูก่อนค่ะ ถ้าอะไรยังไงอาจจะคุยกับพี่หมอเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยดูก่อน ใช่ไหม เพราะว่าร้านเพิ่งเปิดได้แค่ไม่กี่วันไม่อยากปิดร้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ มาว่ากันอีกทีหนึ่ง ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของกิ๊กขอบคุณที่กดไลค์กดคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านสวัสดีค่ะ ติดฟัน